โอเค มาพบกับ อ้ายดี้แคบไขพบประชาชนตอนที่สามนะคะ ตอนนี้อ้ายดี้อยู่ บนสนาม ออกกำลังนะคะ สักครู่ กำลังเตรียมตัวจะ จะเล่นเซิร์ฟนะคะ อ่ะ เปลี่ยนใจแล้ว ที่วิ่งตามเด็กๆลืมถ่ายไว้ <laughs> ลูกชาย อ่าละค่ะ อันนี้แคบขายเพื่อประชาชนไปแล้วค่ะ <laughs> พี่เลนนะ <laughs> นี่คือความพี่เลนส่วนตัว
ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยลง แล้วตรงนี้ค่อย
โอเค สงสารสเก็ตบอร์ดมากนะคะ จริงๆในความรู้สึก แต่ใจเขาสู้เนาะ เราก็ต้องให้เขา
เล่นสเก็ตบอร์ดได้สู้ชีวิตมาก
เออ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่น อันนั้นใช้กับคนที่พยายามสุดๆ อันนี้ก็พยายามเหมือนกัน พยายามที่จะไปน่านเรียบร้อยไปข้างหน้า ช็อตนี้ยังไม่เท่ากับช็อตก่อนแน่นะคะ วันนี้ ช่อง อ้ายดี้แคบขายเพื่อประชาชนจริงๆ น่าจะหมดแรงละ <laughs> เราเปลี่ยนไปออกกำลังกายแทนนะคะ ไป
ได้ ตาคนเก่ง
เรามาตั้งกันว่าจะทำได้ไหม หลายคนนะคะ ลูกค้าหลายคนที่แบบอยากเห็นตัวจริงอ้ายดี้ก็ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ หุ่นประมาณนี้ หน้าประมาณนี้ โชว์ โชว์ซิกแพคเล็กน้อย เรื่องของเรื่องร้อน ร้อน อ่า ทำไมเหรอ มันไม่ขึ้นใช่ไหม
โชว์ skill การลงตรงนั้นให้ดู
อ่า โอเค นี่โชว์ skill นะคะ เมื่อกี้มือได้เลือดไปข้างหนึ่ง อ่า โอเครอดไปได้หนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ อ่า อ๋อ นึกว่าจะถ่ายต่อ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะเห็นเวลาที่ อ้ายดี้ไลฟ์สดนะคะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ อันนี้เก็บภาพความประทับใจในการเล่นเซิร์ฟสเก็ต มาฝาก
อ๋อ
<laughs> ไม่ไหวละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้ายดี้ขอพักก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนหน้า
กินน้ำกันนะครับ
<laughs> บ๊ายบาย
ได้ไหมดูดิ